ดูดวงชาวราศีกุมภ์ พ้นวันที่30มิถุนายนไม่เคยกลัวใครด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ250บาทส่งฟรี ทักไลน์ซันนี่4289โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสิ่งไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ยังมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระบวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหว นะผมปีศาจมูมารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาแต่ก็ไม่กลัวก็เข้ามาสิครับผมกลัวซะที่ไหน นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตานี้จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีให้ท่านวางแบบแผนแบบเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น และผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะชิงไหวชิงพริบให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองดวงชะตานี้นะผมใช่ดีที่ไหนนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองพ้นวันที่30มิถุนายนดวงชะตาเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรดินเย็นดาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านใช่กลัวใครที่ไหนเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสังเกตในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่งมุ่งมั่นเดอะชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมจัดหนักจัดเต็มในดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเดอะไฮพิเทศตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมการที่ท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์นะผมสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการปฏิบัติการที่เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเดอะมูนมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม นะเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เลยโชคท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัว นะผมดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองแต่ต้องผ่านพ้นเรื่องราวก่อนนะผมเพราะฉะนั้นตัวท่านเองไม่เคยกลัวใครก็เข้ามาสิคะ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ การเดินทางสู่ความสำเร็จที่แตกต่าง เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุม เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือที่เขียนด้วยหมึกสีทอง ดวงดาวได้จัดเรียงตัวในรูปแบบที่สร้างพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมให้กับคุณอย่างเข้มข้น ราวกับกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่พัดมาเพื่อพาคุณไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยเดินมาก่อน ในฐานะที่เป็นนักสู้แห่งอิสรภาพและความคิดสร้างสรรค์ ธรรมชาติของคุณที่ชอบความแปลกใหม่ และไม่ยอมจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเดิมๆ จะได้รับการเสริมพลังอย่างมาก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์หลายดวงมาร่วมสร้างพลังงานบวกให้กับคุณ ด้านการงาน ยุคทองแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณจะเปลี่ยนผ่านไปสู่มิติใหม่ที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับนักประดิษฐ์ที่กำลังจะค้นพบสูตรลับที่จะเปลี่ยนโลก ที่ครองด้านการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์กำลังเดินทางผ่านบ้านที่ 3 และบ้านที่ 11 ในดวงของคุณทำให้ความคิดของคุณไหลลื่นเหมือนสายน้ำที่ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นสำหรับชาวกุมที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เดือนนี้คุณจะพบว่าตัวเองกลายเป็นจุดศูนย์กลางของโครงการสำคัญ ไม่ใช่เพราะคุณเสาะหาบทบาทนี้ แต่เพราะความสามารถในการมองภาพรวมและหาทางออกที่แปลกใหม่ของคุณทำให้เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา มองว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในด้านเทคโนโลยี คุณอาจได้รับมอบหมายให้นำทีมพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ ที่ไม่เหมือนใครในตลาด หรือหากคุณทำงานในด้านการตลาด คุณอาจคิดแคมเปญที่สร้างปรากฏการณ์ไวรัลได้สำเร็จ แม้แต่ชาวกลุ่มที่ทำงานในสายอาชีพที่ดูเหมือนจะเป็นกิจวัตรประจำวันเช่น การบัญชี ก็จะพบว่าตัวเองได้รับความไว้วางใจ ให้ปรับปรุงระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามที่อยู่ในตำแหน่งที่ท้าทายเล็กน้อยในช่วงกลางเดือน อาจทำให้คุณรู้สึกใจร้อนและอยากเห็นผลลัพธ์เร็วเกินไป ความอดทนคือกุญแจสำคัญในช่วงนี้ เหมือนกับนักสำรวจที่ต้องเดินทางผ่านป่าใหญ่เพื่อไปถึงเมืองทองคำ การรีบร้อนอาจทำให้พลาดเส้นทางที่ถูกต้อง สำหรับชาวกุมที่คิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่ควรเลือกงานที่ให้อิสรภาพในการคิดและสร้างสรรค์ มากกว่างานที่ต้องทำตามกฎเกณฑ์เข้มงวด หากคุณมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนท้ายของเดือนนี้จะเป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนเริ่มต้น ด้านการเงิน ความมั่งคั่งจากความคิดสร้างสรรค์ การเงินของชาวกุมในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลผ่านหลายสายทาง บางครั้งเชี่ยวกราด บางครั้งนิ่งเศร้า แต่โดยรวมแล้วจะมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ครองด้านโชคลาภและความมั่งคั่งกำลังส่งพลังงานบวกมาให้คุณ โดยเฉพาะด้านรายได้จากความสามารถพิเศษ หรือการลงทุนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ รายได้หลักของคุณในเดือนนี้จะมีเสถียรภาพและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับต้นไผ่ที่แม้จะโค้งงอเมื่อพายุใหญ่ แต่รากของมันยังคงแข็งแรง อย่างไรก็ตาม รายได้เสริมหรือรายได้จากการลงทุนจะเป็นไฮไลท์ของเดือนนี้ ดาวดวงใหญ่หลายดวงกำลังเปิดทางให้คุณได้เงินจากช่องทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีความสามารถด้านการเขียน ศิลปะ หรือดนตรี เดือนนี้อาจมีโอกาสขายผลงานหรือรับงานฟรีแลนซ์ที่ให้ค่าตอบแทนดีกว่าที่คาดไว้ หรือหากคุณมีไอเดียสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นขายออนไลน์ สำหรับชาวกุมที่ลงทุนในหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีความสามารถในการวิเคราะห์เทรนด์และจับจังหวะของคุณ จะช่วยให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ การบริหารเงินในเดือนนี้ต้องใช้ความรอบคอบมากขึ้น ที่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างท้าทายในช่วงต้นเดือน อาจจะทำให้คุณมีความอยากซื้อของที่แปลกใหม่ หรือมีเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งถึงแม้จะไม่ผิด แต่ควรพิจารณาความจำเป็นจริงก่อนตัดสินใจ เหมือนกับนักเดินทางที่ต้องรู้ว่าสิ่งไหนคือเสบียงที่จำเป็น และสิ่งไหนคือเพียงของที่น่าสนใจ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการเงินระยะยาว การออมเงินหรือการลงทุนใหม่ๆ ควรเลือกประเภทที่มีความเสี่ยงปานกลางและมีนวัตกรรม เช่น กองทุนที่ลงทุนในเทคโนโลยีสะอาด หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน เพราะนี่คือสิ่งที่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นในช่วงท้ายเดือน โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน แต่การลงทุนเหล่านี้จะกลับมาในรูปของประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ดังนั้นอย่าเห็นเป็นภาระ แต่มองเป็นการเตรียมตัวสำหรับความสำเร็จที่จะมาถึง ความรัก การเต้นรำของหัวใจในจังหวะที่แปลกใหม่ ด้านความรักของชาวกุมในเดือนนี้ เปรียบเสมือนเพลงแจ๊สที่มีจังหวะไม่คาดเดา แต่เมื่อฟังจนจบแล้วจะรู้สึกว่าทุกโน้ตมีความหมาย และสื่อสารถึงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ดาวดวงความรักหลายดวงกำลังเล่นเกมซ่อนแอบในดวงของคุณ สร้างความตื่นเต้นและความไม่คาดเดา ที่จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นอีก สำหรับชาวกุมที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งความรักของคุณสดใสเป็นพิเศษ เหมือนกับดาวดวงใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในจักรวาล แผ่รังสีความอบอุ่นและน่าค้นหา ดาวศุกร์ที่เป็นดาวแห่งความรักกำลังเดินทางผ่านบ้านที่ 5 ในดวงของคุณ ซึ่งเป็นบ้านแห่งความรักโรแมนติกและความคิดสร้างสรรค์ทำให้คุณมีเสน่ห์พิเศษที่ดึงดูดคนที่คิดแตกต่าง และมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนคุณ โอกาสในการพบรักใหม่จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ไม่ใช่ในสถานที่ปกติที่คุณเคยไป แต่เป็นในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น งานจิตอาสา งานบรรยายหรือเวิร์กช็อป หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์ที่คุณแชร์ความคิดเห็นหรือผลงานของตัวเอง คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้อาจเป็นคนที่มีอาชีพหรือความสนใจที่แปลกใหม่ อาจเป็นนักวิจัยศิลปิน นักพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่นักเดินทางที่มีประสบการณ์ต่างประเทศ สิ่งที่จะดึงดูดคุณไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความคิดที่ไม่เหมือนใคร และการมองโลกที่กว้างไกล ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการขยายวงสังคม การเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ หรือการลองใช้แอปหาคู่ที่มีแนวคิดแปลกใหม่ แต่ควรระวังอย่าเปิดใจเร็วเกินไป ให้เวลากับการรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง เหมือนจัดการชิมไวน์ที่ดี ต้องใช้เวลาในการสัมผัสรสชาติทุกชั้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่การสื่อสารมีความสำคัญมาก หากมีคนที่คุณสนใจ นี่เป็นเวลาที่ดีในการแสดงออกถึงความรู้สึกผ่านวิธีที่สร้างสรรค์ อาจเป็นการส่งข้อความที่มีเนื้อหาลึกซึ้ง การแชร์บทความที่น่าสนใจ หรือการชวนไปชมนิทรรศการศิลปะ หรือฟังดนตรีสด สำหรับชาวกุมที่มีคู่ ความรักของคุณในเดือนนี้จะผ่านการปรับเปลี่ยนและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับการปรับแต่งเครื่องดนตรี ช่วงแรกอาจมีเสียงไม่ประสานกัน แต่เมื่อปรับจนถูกต้องแล้ว จะได้เสียงเพลงที่ไพเราะ ดาวดวงต่างๆกำลังช่วยให้คุณและคู่รักเข้าใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเป้าหมายในอนาคต และความฝันที่ต้องการทำร่วมกัน ช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคต แต่นี่เป็นโอกาสดีในการนั่งคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา คู่รักของคุณอาจแปลกใจกับความคิดใหม่ๆที่คุณนำเสนอ แต่เมื่อเข้าใจแล้วจะเห็นว่ามันสมเหตุสมผลและน่าตื่นเต้น กิจกรรมที่จะช่วยเสริมความรักในเดือนนี้ควรเป็นสิ่งที่ท้าทายและแปลกใหม่ การเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันเช่น การเรียนภาษาต่างประเทศ การทำอาหารแปลกๆ หรือการเข้าคลาสเต้นรำจะช่วยให้ความสัมพันธ์มีสีสันและความตื่นเต้นเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้เวลากับเทคโนโลยีหรืองานจนลืมใส่ใจคู่รัก ธรรมชาติของคุณที่ชอบดื่มด่ำกับสิ่งที่สนใจ อาจทำให้คู่รักรู้สึกถูกละเลย การสร้างสมดุลระหว่างความหลงใหลในสิ่งใหม่ๆ กับการดูแลความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การงานจะก้าวหน้าด้วยความคิดสร้างสรรค์ การเงินจะมั่นคงและมีโอกาสเพิ่มรายได้ ความรักจะเติบโตไปในทิศทางที่ไม่คาดคิด แต่น่าตื่นเต้น เหมือนการปลิวไปกับสายลมที่พาไปสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและความแปลกใหม่ เพราะนั่นคือวิถีของชาวกุมที่แท้จริง